สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไฟช่อง Natcha Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ส้มโอเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> เนื่องจากว่าฝ้ายเป็นคนที่ปอกเปลือกส้มโอไม่เป็นค่ะ เพิ่งเคยลองเป็นครั้งแรกก็ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จ เละไม่เป็นท่าเลยนะคะ เรียกได้ว่าเละไม่เป็นชิ้นเลยก็ว่าได้ ทั้งลูกเลย ไม่มีชิ้นไหนที่ได้ชิ้นที่ใหญ่สวยงามเลยนะคะ ก็เลยเป็นเหตุว่าจะต้องมาเรียนรู้วิธีการปอกเปลือกส้มโอที่ถูกต้องจากเพื่อนร่วมงานนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ถูกต้องกันดีกว่า เนื่องจากว่าฝ้ายเองก็ไม่ได้เก็บภาพตอนที่ตัวเองปอกเอาไว้ค่ะ แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่งดงามเอาซะเลย ลืมที่จะเก็บภาพเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ดีละ จะได้ไม่ต้องจดจำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ <laughs> เราจะไปจดจำในวิธีการปอกเปลือกที่ถูกต้องกันดีกว่านะคะ ไปติดตามดูคลิปนี้กันเลยค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการปอกส้มโอที่ถูกต้องนะคะ ว่าเราต้องทำยังไงนะ
ถูกต้อง
อันนี้เราก็ใช้วิธีการเฉือนที่เขาเรียกว่าอะไรคะที่เฉือนออกไปเมื่อกี้ตรงหัวหรือตรงท้ายหรืออะไรอะ
ตรงหัวค่ะ
โอเค
มีสองข้าง
<laughs> ก็ต้องถามก่อนสิคนปอก เห็นไหมคนปอกก็จะมีความมั่นใจมากเลยอะ นี่พี่กุ้งปอกส้มโอไม่ใช่ส้มเขียวหวาน
ปอกส้มโอค่ะ
<laughs> โอเค อ๋อต้องทำแบบนี้เหรอ
นี่ค่ะ
อ๋อโอเค เพราะว่าปกติเราจะปอกแบบว่า
ตัดหัวอย่างเดียวนะผมจะบอกว่าต้องตัดหัวอย่างเดียว
อ๋อตัดหัวมันอย่างเดียวด้านเดียวตัดด้านเดียวพอแล้วก็ทำเป็นแบบเป็นกลีบแบบนี้
อย่าดูนะคะมันจะออกมาเป็นไงนะคะอย่าดูนะคะอย่าดูค่ะ
โอเค
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
โอ้โหอย่างนี้นี่เองกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่เขาเรียกส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนาะเป็นส้มโอเป็นส้มโอของ
จังหวัดสมุทรสงครามเลยค่ะ
สมุทรสงคราม ต้องใช้พลังในการปอกไหมเนี่ยพี่กุ้ง
ใช้พลังมากค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองตัดแค่หัว
เห็นไหมคะ
ว้าวออกมาสวยงามแบบนี้เลย
อันนี้เขาเรียกเปลือกส้มโอค่ะ
เปลือกส้มโอ คือที่สวยนี่คือเปลือกนะ
เรากำลัง เปลือกส้มโอนี่เราเอาไปทำเปลือกส้มโอเชื่อมได้นะคะ
อ๋อ แปรรูปได้อีก
ใช่
เราต้องลอกเยื่อขาวๆนี่ออกให้หมดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ดูแล้วอาจจะ
กลิ่นหอมมากเลย
นี่อาจจะไอ้นี่ไปหน่อย
ว้าวโอ้โห ดูเนื้อฉ่ำมากเลย
เอาไส้ออกก่อน
อ๋อ
มันจะได้ปอกง่ายๆ
อืม
อันนี้มือสมัครเล่นนะคะไม่ใช่มืออาชีพค่ะ
โห ตอนที่ฝ้ายปอกไม่ใช่แบบนี้มิน่ามันถึงได้เละ <laughs> เละไม่เป็นท่าไม่เป็นชิ้นเลยด้วย แต่อันเนี้ยโอเค จะเห็นได้ว่าก็จะมีไส้มันเนาะ เราก็ตัดไส้ออกทีหลัง
ใช่ใช่ใช่มันจะแกะง่ายค่ะ
อืม โอ้ย ได้เป็นชิ้นแบบ
มันอาจจะดูเลอะเทอะหน่อยแต่ว่าล้างมือนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ
สะอาดค่ะสะอาด
เราไม่ต้องกลัวโควิดนะคะเพราะว่าเรา
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ส้มโอก็คงจะเต็มไปด้วยแอลกอฮอล์เหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
อาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ
แต่ว่ามันก็เป็นชิ้นใหญ่อยู่นะ
ใช่
โอเค ได้ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ
อ๋อแสดงว่าไฟที่ปอกมาไม่ชิ้นใหญ่ใช่ปะ
ไม่เลย ใหญ่สุดก็คือประมาณสักข้อมือหนึ่งสองข้อมือนิดๆอะประมาณเนี้ย
อืม
เพราะว่าไฟปอกไม่เป็นไง ไปทำแบบว่าไปตัดหัวตัดท้ายอะ
เออ หั่นไส้ออก มันจะได้ง่ายๆ
อือหือ ดูเนื้อ
ไม่ค่อยจะเป็น กลีบเพราะว่าเราหั่นลึกไป
อ๋อ ถ้าหั่นลึกไปเนาะ
เราหั่นลึกไปนะคะ
อันนี้ได้ละ
เราหั่นลึกไปค่ะ
โอเค
มันก็จะกินเนื้อค่ะ
อือฮึ นี่เขากำลังสาธิตวิธีการ
เขากำลังสาธิตลง YouTube อยู่ค่ะ
ปอกส้มโอที่ถูกต้องอยู่
จะบอกว่าตอนเด็กเนี่ยอันนี้เอาทำหมวกได้นะ
อ๋อ
ใส่หัวเนี้ย
อืม
เราเล่นกันอย่างนี้
อือฮึ
ใช่เราเล่น
นี่เปลือกส้มโอสามารถไปทำหมวกได้นะคะ
ทำไมเราไม่ทันอ่ะ
ฮะ เล่นกว่านี้แบบนี้ไม่เล่น
รอ
เกิน
เฮ้ยแต่มันหอมมากเลยนะเปลือกมันก็หอมดี
ไม่รู้จะเอามาใส่ทำไม
เปลือกมันหอมมากเลยอะทำให้สดชื่นดี กลิ่นหอมมากๆเลย
อืม เขาบอกว่าเผาแล้วเอาไปนี่ได้นะแบบกันยุงกันอะไรเงี้ย
อ๋อ เหมือนกับใช้เป็นแบบยากันยุงอันนี้อย่างนี้เนาะ
เออใช่ใช่
ไล่ยุงได้อะ
ใช่ใช่
โอ้ยดูสิเนื้อฉ่ำมากเลย อืม อย่างนี้นี่เอง ใช่เนื้อฉ่ำมากเลยค่ะ
ใช่ ไม่ต้องถึงมืออาชีพนะคะ มือสมัครเล่นค่ะ
<laughs>
ชิมยังครับ
ยังเลยค่ะ อ่ะขอชิมก่อน
แต่เมื่อคืนอ่ะพี่ไฟไม่ได้ลอกตรงนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ คือ
เนี่ยมันจะไม่ได้นะพี่กุ้งถ้าไม่ลอกตรงเนี้ยมันจะ
เออ ใช่ไหม
อืม
ใช่มันต้องลอกออกบ้างครับ
อืม
แต่ถ้าติดอยู่บ้างอ่ะไม่เป็นไร
อืม อร่อยอร่อย
ที่มือเราเป็นไงบ้างคะ
แต่เมื่อคืนน่ะทำแบบนี้ก็คือว่าตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอามีดแบบเฉือนตรงเนี้ยรอบๆลูกมันออกให้หมดเป็นลูกบอลเลย
แต่ฉ่ำนะเต้ยเนาะฉ่ำนะ
ช่ำครับหน้านี้มันจะช่ำ
เป็นลูกบอลเลยค่ะ
อืม
พอเป็นลูกบอลเสร็จปุ๊บก็ผ่าครึ่งแล้วก็ ค่อยๆดึงออกก็ปรากฏว่าเละหมดเลย
อืม
คือทำไม่ถูกวิธีมันก็จะยากแล้วก็แบบเละไม่เป็นชิ้นเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยทำถูกวิธีมันก็จะเป็นชิ้นสวยๆแบบนี้
That none of what I see is true, so I'm gonna stop looking at you.
นี่เขากำลังถ่ายคลิปอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ มา
เราจะโชว์การกินนะ
เอาสิกินชิมอร่อยมากเลยมันฉ่ำมากเลยชิมแล้วเมื่อกี้อร่อยอร่อย กินอีก กินอีกกินอีกกินอีก
เราถ่ายคลิปแล้วเราโชว์การกิน
อ่า อร่อย
ไฟดูดเสียงได้
อือฮึ
I'm gonna stop looking at you.
ต้องดูดทั้งคลิปเลยอ่ะ
ส้มโอต้องอย่างนี้นะมันเหลืองหน่อยอร่อยนะเหลืองหน่อย
อืม
เพื่อไปเองแต่ถ้าเกิดได้เข้าไปก็แค่นี้ก็พอ
Gonna stop looking at you.
อันนี้กินเองไม่ต้องอะไรมากนะคะ แค่ว่าการปอกส้มโอเป็นยังไง
สาธิตวิธีเฉยๆว่าต้องทำแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าก่อนหน้าฝ้ายทำอะทำไม่เป็นไง
ใช่
แล้วมันเละหมด
ไฟ
อันนี้ช่ำนี่ช่
อันนี้อาฉ่ำดีอะอร่อยมากเลย
ใช่ถ้าเกิดเหลืองๆมันจะฉ่ำอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นส้มโอจากสวนวัชรพลเขื่อนบุษบง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เป็นส้มโอของนิติกรเองค่ะ
แล้วมันไม่มีแบบขมด้วยนะ
ฉ่ำมาก
แต่ของเราทำเองขมอะเราปอกกินเองขมอะ
เม็ดก็ไม่มี
ถ้าเหลืองๆมันจะไม่
มีขม
ำได้ยินเปล่า
ค่อย
อ๋อ
ได้ยินเปล่าลงในคลิปด้วยนะ
แต่กว่าจะเหลือง
เม็ดก็ไม่มีนะคะสวนเนี้ย
แต่กว่าจะเหลือง
เหรอไร้
แล้วเนื้อ
ได้
เมล็ด
ก็ฉ่ำแห้ง
เสร็จแล้วค่ะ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 
ไร้
ส้มโอไร้เมล็ด
แต่กว่าจะเหลืองได้นะพี่ฝ้ายเกือบเดือนนะเนี่ย
เหรอ หมายถึงว่า
ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
ขำ
Why am I lost in a loveless fantasy?
ฝ้ายเพิ่งรู้ว่าวิธีการปอกเปลือกส้มโอที่ถูกต้องต้องทำแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าฝ้ายจะลองปอกเปลือกส้มโอ ดูว่าจะได้ส้มโอที่สวยงามแบบนี้หรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วจะไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ